ใครที่ติดตามไม่พูดเยอะดีกว่าเมื่อวาน12ไม้นะบอลสดอ่ะ นี่ยังไม่รวมตัวนอกกระแสนะบอกแล้วไงว่านอกกระแสเมื่อวานนะมันแจ่มจัดจริงๆพี่ๆท่านใดติดตามอยู่หน้าไลฟ์แสดงความยินดีด้วยนะครับถึงตัวหลุดเนี่ยนะครับอย่างทางด้านแมนซีเนี่ยตัวเน้นเนี่ยจะหลุดไปแต่ไม่ว่าจะบาร์เซโลนาเอยสปอร์ติ้งลิสบอนพระรองเบด้าไปทเวนเต้ไปทางด้านโรเซนบอกเชลติกโอ้โหคือต้องบอกว่ามาหมดเลยนะครับนอกกระแสเมื่อวานแจ่มจัดจริงๆนะครับและก็ไม่พูดเยอะวันนี้วันจันทร์บอลน้อยด้วยใครไม่อยากพลาดตามมาเจอกันในไลฟ์เวลา 4 โมงเย็นเจอกันครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะเป็นศึกของทางด้านเซเรียอาอิตาลีเอนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเป็นทางด้านอตาลันต้านะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านโคโม่นะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะแม่ต้องบอกว่า เหมือนเป็นบอลแพ้ทางเลยนะว่าได้นะเจอกัน5ครั้งเนี่ยนะครับเป็นทางด้านอตาลันตาฟาดใจไปถึง4โอ้โหอีก1นัดที่เหลือเป็นเกมเสมอนะครับต้องบอกว่าและช่วงนี้โคโม่เนี่ย ถึงแข่งมาแล้ว4นัดเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ท้ายตารางนะครับเป็นรองบวยนะครับวันนี้มาเจออตาลันตาที่มีดีกรีเป็นแชมป์ยูโรป้าเนี่ยนะครับถึงจะบอกว่าฟอร์มเนี่ยจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่ถ้าวัดเรื่องฝีเท้าแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอตาลันตาวันนี้ยืนเหนือกว่ามากนะครับแล้ววันนี้กำแพงเปิดมาเนี่ยค่อนข้างสมเหตุสมผลกับการที่อตาลันตาเล่นในบ้านและมาเจออย่างโคโม่ ไม่แปลกใจเลยนะครับวันนี้เปิดมาแพงอย่างนี้ให้มองเป็นของแพงที่มีคุณภาพละกันไปเน้นหน้าบ้านอตาลันต้า 1-5 มีแน่นอน2ตุงเน้นๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้พี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดนะปัดขวาตามมาได้นะวันนี้บอลน้อยรับรองได้ของดีแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะ4 โมงอย่าลืมนัดนะครับเอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ